ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Bangkok on Site กับผมไอเดียดารันพบครับ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้ถ้าใครที่ได้ติดตามข่าวสารการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศไทย โดยเฉพาะในพื้นที่รอบๆกรุงเทพและปริมณฑล รวมไปถึงอีกหลายจังหวัดที่เชื่อมโยงต่อเนื่องถึงกันเนี่ย ก็คงจะได้เห็นว่ามีหลายโครงการที่กำลังเติบโตต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นรถไฟทางคู่ รถไฟความเร็วสูง ไปจนถึงทางด่วนและมอเตอร์เวย์อีกสารพัดสายเลยซึ่งหนึ่งในโครงการที่กำลังอยู่ในความสนใจของใครหลายๆคนด้วยหลากหลายสาเหตุปัจจัย ก็คงจะหนีไม่พ้นการก่อสร้างทางด่วนและมอเตอร์เวย์บนถนนพระรามที่สอง ซึ่งในวันนี้ผมก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำธุระที่ต่างจังหวัด ที่ระหว่างทางมีความจำเป็นจะต้องผ่านถนนพระรามที่สองสายนี้ด้วย ก็เลยถือโอกาสเก็บภาพความคืบหน้าการก่อสร้างโครงการหนึ่งมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันด้วยเลย และโครงการที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้ก็คือ ทางพิเศษสายพระรามสาม ดาวคะนอง วงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครด้านตะวันตกนั่นเองนะครับ โครงการทางด่วนสายนี้เนี่ยก็เป็นการก่อสร้างทางยกระดับของการทางพิเศษแห่งประเทศไทย มีความยาวรวมทั้งเส้นทางอยู่ที่ สิบแปดจุดเจ็ด กิโลเมตร มูลค่าการก่อสร้างกว่า สามหมื่น ล้านบาท โดยแบ่งการก่อสร้างออกเป็นทั้งหมด ห้า สัญญา รวม สี่ ช่วงโครงการ ซึ่งสัญญาที่ หนึ่ง ถึงสัญญาที่ สี่ จะเป็นงานโยธา แบ่งเป็นช่วงทางยกระดับเหนือถนนพระรามที่สอง อยู่ในสัญญาที่ หนึ่ง และ สอง ช่วงทางยกระดับที่ซ้อนคล่อมเหนือทางด่วนเดิม ช่วงจากหน้าโรงพยาบาลบางปะกอกเก้า ไปจนถึงเชิงสะพานพระรามเก้าฝั่งธนบุรีในสัญญาที่สาม แล้วก็สะพานทศมราชันข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา พร้อมทางแยกต่างระดับเชื่อมต่อกับทางด่วนเดิมตรงบางโคล่ในสัญญาที่สี่ ส่วนสัญญาที่ห้า เป็นงานระบบจัดเก็บค่าผ่านทางและระบบควบคุมการจราจร ซึ่งในครั้งนี้เราจะมาชมภาพบรรยากาศในเส้นทางขาออก ย้อนจากช่วงสัญญาที่สี่ ไปจนถึงสัญญาที่หนึ่ง โดยจะแบ่งรายการออกเป็นสองตอน ซึ่งในตอนแรกวันนี้เราจะชมช่วงจากแยกต่างระดับบางโคล่ไปจนถึงแถวดาวคะนอง หลังจากนั้นเราเข้าไปชมช่วงจากดาวคะนองไปจนถึงทางแยกต่างระดับบางขุนเทียนในสัปดาห์หน้าครับ ตอนนี้เราก็มาเริ่มกันจากบริเวณทางแยกต่างระดับบางโคล่จุดเชื่อมต่อของทางพิเศษสายหลักถึงสามสาย โดยสองสายในนี้คือเส้นทางที่มีอยู่แต่เดิม ได้แก่สายเฉลิมมหานครที่มาจากทางบางนาดินแดงพระรามเก้า ซึ่งก็คือทางที่เรากำลังเดินทางผ่านอยู่นี้นี่เอง แล้วก็ทางพิเศษศรีรัชที่มาจากทางแจ้งวัฒนะ ส่วนอีกสายก็คือทางพิเศษสายพระรามสามดาวคะนอง วงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครด้านตะวันตก เส้นทางสายใหม่ล่าสุดที่กำลังอยู่ระหว่างการก่อสร้าง ซึ่งมีจุดเริ่มต้นจากแยกนี้นั่นเองนะครับ ถึงจะบอกว่าเป็นสายใหม่ แต่จริงๆแล้วทางพิเศษสายนี้เนี่ยก็มีเส้นทางขนานกันไปกับทางด่วนเฉลิมมหานครเดิมนี่เอง เนื่องจากวัตถุประสงค์ที่เขาสร้างขึ้นมาก็เพื่อแบ่งเบาภาระการจราจรจากทางด่วนเดิม รวมทั้งถนนพระรามที่สองที่ปัจจุบันค่อนข้างหนาแน่น โดยเฉพาะในช่วงวันหยุดเทศกาล ซึ่งแนวเส้นทางของทางด่วนสายใหม่ก็จะเริ่มนับตั้งแต่ทางแยกต่างระดับที่เราผ่านมาเมื่อกี้นี้ เป็นทางแยกจากทางด่วนสายเดิมไปขึ้นสะพานทศมราชัน ที่คู่ขนานกันไปทางฝั่งทิศใต้ของสะพานพระรามเก้าเดิม หรือก็คือทางฝั่งซ้ายมือของเราตอนนี้ ซึ่งสะพานแห่งใหม่นี้ก็เปิดใช้งานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตามที่ทาง BangkokOnSite ได้เคยพาคุณผู้ชมมาสำรวจกันไปแล้วก่อนหน้านี้นี่เอง แต่เนื่องจากเส้นทางที่จะต่อออกไปจากปลายสะพานทางฝั่งธนบุรีเขายังก่อสร้างไม่เสร็จ ถ้าเราขึ้นสะพานใหม่ตอนนี้เราก็จะถูกบังคับให้ลงแค่ที่ด่านสุขสวัสดิ์เท่านั้น ดังนั้นในวันนี้เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องใช้สะพานพระรามเก้าเดิมไปก่อน แต่เดี๋ยวหลังจากที่ทางด่วนสายใหม่สร้างเสร็จและเปิดให้ใช้งานครบทุกส่วน เราก็จะสามารถใช้สะพานทศมราชันแล้ววิ่งยาวๆไปจนถึงถนนพระรามที่สองได้เลยนะครับ ถึงแม้สะพานใหม่จะเปิดให้ใช้งานแล้ว แต่ด้วยเหตุที่สะพานยังไม่ได้ทำหน้าที่ครบสมบูรณ์ตามวัตถุประสงค์แบบเต็มเส้นทาง ดังนั้นในช่วงนี้ก็ยังมีรถใช้บริการค่อนข้างบางตาอยู่ ในขณะที่ฝั่งสะพานพระรามเก้ายังมีการจราจรหนาแน่นในหลายช่วงเวลา เพราะคนที่ใช้สะพานทศมราชัน ก็คือคนที่ข้ามไปมาระหว่างในเมืองกับด่านสุขสวัสดิ์เท่านั้นเลยนั่นเอง ซึ่งก็เชื่อว่าหลังจากที่ทางด่วนใหม่เปิดใช้งานครบทั้งระบบ รถจากสะพานพระรามเก้าที่ต้องการจะไปทางพระรามที่สองก็น่าจะแบ่งไปใช้สะพานทางฝั่งนู้นอีกเยอะเลยครับ พอข้ามมาถึงฝั่งสุขสวัสดิ์แล้ว ข้างหน้าตรงนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของไฮไลท์สำคัญจุดแรกแล้วนะครับ นั่นก็คือช่วงที่เส้นทางของทางด่วนสายใหม่ พอผ่านสะพานทศมราชันมาแล้ว จะค่อยๆเบี่ยงแนวจากทางซ้าย กลับเข้ามาคร่อมเหนือทางด่วนเดิมที่เรากำลังเดินทางผ่านอยู่ แล้วก็จะซ้อนคร่อมข้างบนในลักษณะทางด่วนสองชั้น ยาวราว ห้า กิโลเมตร ตั้งแต่ตรงนี้ไปจนถึงด่านดาวคะนองเลย ส่วนรถที่ใช้สะพานทศมราชันในปัจจุบัน ก็จะต้องใช้ทางลาดเล็กๆที่อยู่ฝั่งซ้ายและขวานู้น ในการขึ้นหรือลงสะพานที่ด่านสุขสวัสดิ์เท่านั้นพูดง่ายๆก็คือข้ามมาได้ถึงแค่ตรงนี้ยังไปต่อไม่ได้ เพราะทางด่วนหลักด้านบนนับจากตรงนี้เป็นต้นไปเขาก็ยังอยู่ระหว่างการก่อสร้างนั่นเองครับ ที่จุดนี้ก็จะเป็นรอยต่อจากสัญญาที่สี่เข้าไปสู่สัญญาที่สามของโครงการ แล้วก็เป็นจุดที่มีทางรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนราชบูรณะที่กำลังก่อสร้างพาดผ่านไปตรงกลางระหว่างทางด่วนเดิมด้านล่างกับทางด่วนใหม่ด้านบนด้วย ซึ่งเดี๋ยวพอเสร็จทั้งหมดแล้วก็จะทำให้เป็นจุดตัดที่มีทางยกระดับพาดไขว้กันไปมาถึงสามชั้นเลยทีเดียวนะครับ จากตรงนี้ไปทางด่วนใหม่ด้านบนก็จะมีความกว้างหกช่องจราจร ไปกลับฝั่งละสามช่องไปยาวๆ กว้างกว่าทางด่วนเดิมข้างล่างนี้ที่มีแค่สี่ช่องจราจรซะอีก ซึ่งตรงบริเวณนี้ก็มีการขึ้นเสาเรียงรายตลอดสองฝั่งแล้ว แต่ยังไม่มีการติดตั้งคานพาดขวางด้านบน เป็นช่วงที่ค่อนข้างล่าช้าจากช่วงอื่นๆอยู่พอสมควรครับ พอผ่านมาถึงตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่มีความเป็นรูปเป็นร่างมากที่สุดแล้วในช่วงสัญญาที่สามนี้เลยทีเดียวนะครับ เรียกว่าเป็นช่วงตัวอย่างที่ทำให้เราเห็นภาพรูปแบบโครงการที่จะออกมาตลอดแนว ห้า กิโลเมตรนี้ได้เลย โดยรูปแบบเส้นทางในช่วงนี้ก็จะเป็นโครงสร้างเสารูปตัวยูคว่ำ คือมีเสาตั้งอยู่ฝั่งซ้ายขวา แล้วก็มีคานยาวพาดระหว่างหัวเสาสองด้าน รองรับคานทางยกระดับขนาดใหญ่ด้านบน ที่เป็นชิ้นส่วนแบบ box segment หรือคานกล่องท่อนสั้นๆ แยกชิ้นฝั่งซ้ายและขวา ประกบต่อกันให้เป็นเส้นยาวๆ ยึดตรึงภายในให้แน่นสนิทด้วยเส้นลวดสลิงที่พาดขึงเชื่อมแต่ละ segment เข้าด้วยกัน ซึ่งตรงช่วงนี้ก็มีการติดตั้งคานทางยกระดับที่ว่านี้ยาวต่อเนื่องถึง ยี่สิบเอ็ด ช่วงเสาแล้ว พอมองจากด้านล่างนี้เนี่ยทัศนียภาพก็เปลี่ยนไปเยอะเลยทีเดียว อีกไม่นานก็จะเหมือนมีหลังคามาคลุมอีกชั้นหนึ่งตลอดทางเลย ถ้าวันไหนฝนตกหนักๆ เวลาขับผ่านด้านล่างนี้ก็จะขับได้สบายหน่อยครับ มาถึงตรงช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่รอติดตั้งคานทางยกระดับ แต่ก็เริ่มมีการประกอบเสาและคานพาดขวางด้านบนไปได้เยอะแล้ว โดยเฉพาะเสาแนวตั้งนี่ก็คือขึ้นครบหมดทุกต้นทั้งโครงการแล้วนะครับ หนึ่งในเหตุผลที่ทำให้งานก่อสร้างมีความล่าช้า ก็มาจากการที่แนวเส้นทางเขาซ้อนทับกับถนนเดิมที่มีรถวิ่งผ่านตลอดทั้งวัน ดังนั้นเนื้องานบางส่วนที่มีความเซนซิทีฟหรือต้องการความปลอดภัยสูง เช่นการยกชิ้นส่วนคานต่างๆขึ้นติดตั้งเนี่ย เขาก็จะสามารถทำได้เฉพาะช่วงกลางดึกเท่านั้น พอถึงกลางวันก็ต้องหยุดพักงานในส่วนนั้นไปเลยจริงๆก่อนหน้านี้โดยเฉพาะช่วงที่มีเหตุคานทางด่วนสายนี้ถล่มเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ก็มีหลายคนออกมาเรียกร้องให้ปิดทางด่วนเดิมด้านล่างนี้ไปเลยเป็นการชั่วคราว จะได้สามารถเร่งสร้างด้านบนได้อย่างเต็มที่ แล้วก็ปลอดภัยกับผู้ใช้รถใช้ถนนด้วย พอเสร็จทั้งหมดค่อยกลับมาเปิดใช้พร้อมกันทีเดียว แต่สุดท้ายทางการทางพิเศษที่เป็นเจ้าของโครงการ เขาก็เลือกที่จะเปิดให้บริการเส้นทางเดิมต่อ และสร้างเฉพาะช่วงกลางคืนต่อไปตามแผนเดิมครับ พูดถึงเรื่องทางด่วนถล่มคุณผู้ชมก็คงจะจำกันได้ใช่ไหมครับ ว่าเหตุการณ์ตอนนั้นก็คือตอนเวลาเกือบๆตีสองของวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คานชิ้นหนึ่งของทางด่วนใหม่ที่กำลังอยู่ระหว่างการก่อสร้างด้านบน ตรงช่วงใกล้กับด่านดาวคะนอง ได้เกิดพังถล่มลงมาในระหว่างการเทคอนกรีต และกระแทกเข้ากับทางด่วนเฉลิมมหานครเดิมข้างล่างนี้ทำให้ทางด่วนด้านล่างพังเสียหายไปด้วย จนต้องปิดใช้งานเส้นทางในฝั่งขาออกนานหนึ่งเดือนเต็ม เพื่อซ่อมแซมให้กลับคืนสู่สภาพเดิม ซึ่งจุดที่เกิดเหตุนั้นก็คือตรงบริเวณนี้เลยนั่นเองนะครับ เพื่อให้คุณผู้ชมเห็นภาพชัดๆ ผมก็ขอหยุดภาพไว้ที่จุดนี้เลยแป๊บหนึ่ง ซึ่งจากในภาพคุณผู้ชมจะเห็นว่าตัวทางด่วนเดิมที่เคยถล่มไปหนึ่งช่วงเสา และตอนนี้ถูกสร้างคืนให้กลับสู่สภาพเดิมเรียบร้อยแล้วเนี่ย จะมี barrier คอนกรีตที่ขาวสะอาดเพราะยังใหม่เอี่ยม ต่างจากช่วงปกติที่เป็นคราบสีเข้มจากการใช้งานมายาวนาน ส่วนเรื่องพื้นถนนนั้นตรงช่วงนี้เขาก็มีการลาดยางหรือว่าแอสฟัลต์ใหม่ยาวต่อเนื่องเลย พอเวลาขับรถผ่านก็จะรู้สึกเนียนเป็นเนื้อเดียวกัน เรียกว่าถ้าไม่สังเกตขอบ barrier ที่สีต่างกัน ก็จะไม่รู้เลยว่าจุดนี้เพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่นะครับอย่างไรก็ตามจากตอนนั้นจนถึงตอนนี้ก็ผ่านมาเกือบสี่เดือนแล้ว แต่คานทางด่วนใหม่ข้างบนที่ถล่มลงไป ซึ่งก็คือเสาต้นที่หุ้มสแลนสีเขียวต้นนี้ ตอนนี้เขาก็ยังไม่ได้ดำเนินการต่อแต่อย่างใดนะครับ ก็ต้องรอดูกันว่าสุดท้ายแล้วจะกลับมาสร้างที่จุดนี้อีกทีได้เมื่อไหร่ แต่ที่แน่ๆคือเป็นจุดที่มีความท้าทายในการก่อสร้างมากพอสมควร เพราะความยาวของคานพาดขวางระหว่างหัวเสาตรงนี้คือมีระยะที่กว้างมาก ก็หวังว่าคราวนี้ทางบริษัทผู้รับผิดชอบจะได้เรียนรู้จากเหตุการณ์ที่ผ่านมา และมีความรอบคอบในการก่อสร้างมากขึ้นซึ่งสุดท้ายก็ต้องขอให้โครงการดำเนินต่อไปได้อย่างราบรื่นเรียบร้อยจนเสร็จสมบูรณ์ ผู้ใช้งานอย่างเราๆจะได้มีความมั่นใจในความปลอดภัยของเส้นทาง ทั้งในโครงการนี้และโครงการอื่นๆที่จะตามมาในอนาคตด้วยครับ และตรงบริเวณใกล้แยกต่างระดับดาวคะนอง แนวทางด่วนด้านบนก็จะเบี่ยงออกจากทางฝั่งซ้ายไปทางฝั่งขวา สังเกตได้จากแนวเสาที่จะย้ายจากคร่อมทางด่วนเดิมด้านล่างฝั่งขาออกไปคร่อมทางฝั่งขาเข้าแทน ซึ่งก็เริ่มติดตั้งคานพาดขวางบนหัวเสาไปได้หลายต้นมากแล้ว พอผ่านช่วงโค้งนี้ไปก็จะเป็นจุดสิ้นสุดสัญญาที่สาม เข้าสู่สัญญาที่สองของโครงการ ที่จะเป็นทางยกระดับขนาดหกช่องจราจร คร่อมเหนือถนนพระรามที่สองยาวต่อออกไป ซึ่งเราจะกลับมาชมกันต่อใน part สอง โดยผมจะพาทุกคนชมกันยาวๆ ไปจนสิ้นสุดแนวโครงการที่ทางแยกต่างระดับบางขุนเทียนเลยนะครับ ก็เป็นอีกช่วงหนึ่งที่ก่อนหน้านี้มีบางส่วนเคยล่าช้ากว่าช่วงอื่นๆ โดยเฉพาะในช่วงสัญญาที่หนึ่ง จากแถวหน้าโรงพยาบาลนครธนไปจนถึงแยกบางขุนเทียน ที่เคยถูกเรียกว่าเป็นช่วงฟันหลอของโครงการกันเลยทีเดียว มาถึงวันนี้จะมีความคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว และสุดท้ายจะสามารถเปิดใช้งานแบบเต็มๆเส้นทางได้เมื่อไหร่ รอติดตามชมกันได้ในรายการ BangkokOnSite สัปดาห์หน้าครับ ชมกันจบแล้วยังไงก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์ หรือถ้าใครถูกใจการนำเสนอของเราก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อคอยติดตามชมการอัปเดตสถานที่ที่น่าสนใจแห่งอื่นๆ จากรายการของเราต่อไปได้เลย ส่วนถ้าท่านไหนอยากมีส่วนร่วมสนับสนุนรายการของเรา ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code พร้อมเพย์เพื่อโอนเข้าบัญชีธนาคารตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ หรือสนับสนุนผ่านการให้ Super Thanks ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ และคลิปอื่นๆของเราทุกคลิปได้เช่นกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในรายการ BangkokOnSite ตอนต่อไปครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ